ใครเป็นเด็กมอทอรีบ repost ชวนเพื่อนมากินด่วนเลยค่ะมาจ้ะแม่เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพามากินร้าน Meena Bar & Cafe หลังรถมาตกใจมาก วันนี้นะคะมากับเพื่อนสาวนะคะ มาร่วม enjoy กันคือ vibe ดีมากค่ะทุกคนเป็นร้านนั่งชิลมีดนตรีสดแบบนี้เลยค่ะ
แก
แต่นักร้องไม่ใช่แบบนี้นะเมนูอาหารของเขาเนี่ยเยอะมากบอกเลยว่าดีถึงทำถึง
แก คือ
นอกจากนั้นนะคะ อาหารคือมาไวมาก ชีเสิร์ฟแบบชีเสิร์ฟเร็วๆเลยอะฉันมากี่ครั้งก็ต้องสั่งส้มตำเพราะร้านนี้ส้มตำแซ่บนี่ค่ะ
ดิ
เพื่อนบอกว่ามาต้องกินผัดผักบุ้งผัดผักบุ้งคือนัวไม่เค็มโดด อันเนี้ยมาต้องรีบสั่งเลยค่ะทุกคนอร่อยมาก เป็นต้มยำทะเลทุกคนรสชาติโซจึงมาก และเมนูแนะนำอันเนี้ยเมี่ยงปลาทูค่ะทุกคนสั่งมาเป็นไซส์ M นะคะเซตกลางบวกน้ำจิ้มแบบรสเด็ดของทางร้านอันเนี้ยบอกเลยว่าอร่อยมากถ้ามาต้องสั่งอันเนี้ยเต็ม10ไม่หักเลยเป็นน้ำพริกกะปิปลาทูค่ะทุกคนชีเสิร์ฟพร้อมผักแบบทุ่มๆพริกกะปิของทางร้านคือบอกเลยว่าเป็นสูตรเฉพาะและอร่อยมากและยิ่งกินกับปลาทูทอดแล้วก็ผักสดๆผักลวกอะไรอย่างเงี้ยคือเลิศละอันเนี้ยให้ยืนหนึ่งของร้านเลยเพราะว่าอร่อยมาก
เป็น ร้าน อัน และ
อันนี้หลักคือเมนูใหม่ของทางร้านแนะนำเลยปลาทูทอดนะคะทุกคนกับข้าวสวยร้อนๆและส้มตำเนี่ยบอกเลิศอีกหนึ่ง
คาง กิน และ
signature เลยอันนี้ต้มเท้าไก่นะคะทุกคนร้อนๆเลยร้อนๆอันนี้ร้อนจริงและกลิ่นหอมสมุนไพรอะไรแบบเนี้ยคือดีต่อกันที่ปลาหมึกทอดกระเทียมนะคะ
และ มา
ทุกคนมาเป็นตัวๆแบบนี้เลยเนี้ยบอกเลยว่าปลาหมึกไข่คืออร่อยมากและถ้ายิ่งจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของทางร้านเนี้ยบอกเลยว่าทำถึงเข้ากันสุดๆร้านนี้ชีเขาเด่นเรื่องปลาทูอยากนำเสนออีกหนึ่งเมนู
อัน สุด
โรเมี่ยงปลาทูมาเป็นคำๆแบบนี้บวกกับน้ำจิ้มรสเด็ดบอกเลยว่าอร่อยปลาทูคือชิ้นใหญ่มากเต็มปากเต็มคำน้ำจิ้มมีความหวานๆเปรี้ยวๆลงตัวสุดๆเป็นอีกหนึ่งร้านที่อยากมา
และ ลง
enjoy มาก และอันนี้นะคะ ทุกคนเหล่าปูมา
ปูมา
คือสดมากเพราะว่าน็อกน้ำแข็งมาเลยและอันเนี้ยที่ปอนชอบมากเลยเป็นยำขนมจีนนะคะทุกคนขนมจีนเหนียวนุ่มบวกกับปลาทูชิ้นใหญ่ๆบอกว่าเมนูเนี้ยต้องรีบกินเลยราดซอสมะขามอันเนี้ยบอกเลยว่าอร่อยมากคือตัวใหญ่ๆบวกกับซอสมะขามที่รสชาติกลมกล่อมอีกหนึ่งร้านที่ปอนบอกเลยว่าใครเป็นสายนั่งชิล
และ เส้น เพื่อนฉัน กุ้ง กุ้ง เป็นอีก
enjoy กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเหมาะมากยังมีดนตรีสดทุกวันอีกค่ะทุกคนบอกเลยว่าประทับใจใครที่อยู่ใกล้ๆรีบมากันเลยจ้าป้ามันเป็นร้านลับมอทอที่ฉันไม่รู้มาก่อนเลยมาลองกันดูค่ะทุกคน
และ ไข่ แกรู้ ก็
Meena Bar & Cafe